มาดูกันนาฬิกา Rolex ที่ราคาต่ำกว่าป้าย มีตัวไหนน่าสนใจบ้าง ตัวที่ 1 GMT Master 2 Root Beer Two Tone ราคาป้ายขายอยู่ที่ 671,700 บาท ราคาตลาดตอนนี้ของใหม่อยู่ที่ 669,000 บาท ตัวที่ 2 เป็น Submariner Date White Gold หน้าฟ้า หรือ Smurf ราคาป้ายขายอยู่ที่ 1,773,100 บาท ราคาตลาดตอนนี้มือหนึ่งอยู่ที่ 1,100,000 บาท ตัวที่ 3 Submariner Date Royal Blue Two Tone ราคาป้ายขายอยู่ที่ 648,300 บาท ราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 580,000 บาท ตัวที่ 4 Day Date Olive Green ราคาป้ายอยู่ที่ 1,753,500 บาท ราคาขายตอนนี้มือหนึ่งอยู่ที่ 1,600,000 บาท ตัวสุดท้ายตัวที่ 5 Daytona Full White Gold ราคาป้าย 1,913,700 บาท ราคาตลาดตอนนี้ขายอยู่ที่ 1,800,000 บาท และยังมีนาฬิกาตัวที่น่าสนใจราคาต่ำป้าย เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูเรื่อยๆครับสำหรับใครที่กำลังมองหานาฬิกามือหนึ่งหรือมือสองอยู่ ทักไลน์มาได้เลยครับ @2mantime